โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปทำ port กันนะฮะ นี่คือใต้ตึก ตึกที่ผมเรียน ตึก7ตึกใหม่นั่นแหละ เพื่อนผมก็มาถ่าย ผมก็ถ่ายไปแล้ว งานส่งพรุ่งนี้กลับไปก็ต้องมานั่งทำ เคมียังไม่เสร็จม.6นี่มันช่างลำบากจริง ดูบรรยากาศกำลังตึงเครียด กับการเรื่องรูป ตอนนี้ก็ว่างนะครับ อันนี้คาบแนว ต่อไปก็คณิตก็ว่างอีก นี่คือเพื่อนกำลังทำฉากวิชานาฏศิลป์ นี่คือใครนอกหัวหน้าห้อง
ไปเลย
เพื่อนผมนี่ครับ เพื่อนผมตั้งแต่อนุบาล โอ้โห แม้แต่ตอนมัธยมก็ยังอยู่ด้วยกัน เคลียร์ผมไปแล้ว ถ่ายพอร์ต โอเคครับ นี่ก็คือพักเที่ยงนะครับ ไปกินข้าวมาแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะรอเรียนภาษาไทย ดูดิ ตึกผมยังไม่มีพัดลมเลย ไม่ครับเพื่อน เราอยู่มออะไรนะ
มหก
เย็ดขี้ ดูดิอะไรติดฟันเต็มไปหมดเลย
ทุเรศไอ้กล้องมึงโชว์หน้ากล้องเลยเหรอ
ค่อยไปต่างจังหวัด
จังหวัดเลย
นี่วอล์กอยู่นะเพื่อน
ก็มึงจะเรียนเลย
เพื่อนนี่ก็เกินไป โอเคเดี๋ยวผมมาตอนวิชาภาษาไทยแล้วกัน ไม่ค่อยถูกกับครูเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียนสังคมนะ วิชาภาษาไทยครูไปเข้าผมก็ทำงานแล้วก็นอนหลับไป ตอนนี้ก็เพื่อน present ข้อสอบ หา คำถามมาถามเพื่อนให้เพื่อนเขียนในกระดาษเปล่า
ป่าไม้ประเภทใดที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากที่สุด 1. ป่าดิบชื้น 2. ป่าชายเลน 3. ป่าเต็งรัง 4. ป่าเบญจพรรณ ป่าประเภทใดที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากที่สุด 1. ป่าดิบชื้น 2. ป่าชายเลน 3. ป่าเต็งรัง 4. ป่าเบญจพรรณ
ไม่น่ายากนะข้อเนี้ย ให้ผิด
แกก็บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าห้องน้ำครับ นี่เหลือกัน2 คน คนที่เหลือก็ไปรอดอ ผมไม่ได้เรียน ก็เลยต้องมานั่งเรียน คาบต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายใหม่แล้วกัน ตอนนี้ก็เรียนสังคมเสร็จแล้วนะครับ ก็มา มันก็วิชานี้มันว่างอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไร ฮะ อะไร ไม่อัดวิดีโออยู่ เนี่ยครับนี่ก็คือเพื่อนของผม แอม ก็นั่งทำงานต่อไป กำหนดส่งสิ้นเดือนก็ใกล้เสร็จแล้วเสียงอาจจะดังนิดนึง ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ตึกวิทย์นะครับ นี่คือเพื่อนผม กำลังทำเวร ขยะโคตรเยอะ อยู่กันแค่40กว่าคนเอง ก็เยอะอยู่นะ ครับ เดี๋ยว เรียนขยะก่อน นี่ก็คือตึกผมนะ ตึกผมที่ เรียน ตอนนี้ก็ ไปอีกตึกนึง เป็นตึก6ครับผม เรียบร้อย ไป ตึก1